ครับ ตอนนี้เราก็มาอยู่ในเข้ามาใกล้เลยครับบางคนเราจะมาทำอะไรนะ พื้นที่มันแคบ
ใช่
เราจะมาทำเป็นอะไรนะ เป็นคอนโด
เป็นคอก
เป็นคอนโดเป็นคอก
เป็นคอกเป็นคอนโดที่เขาเรียกกัน
เอ่อแสดงว่าใส่ ขี้อะไรนะใส่ขี้งัวกับ
ครับ
ไอ้อะไรนะ กับไอ้
ก้อนเห็ดเก่า
ก้อนเห็ด เอ่อยางพาราเก่าเนาะ
ครับ
แล้วก็ใส่ไปเอาลองยกให้มาดูทั้งนั้นนะ เออจักวันมันถึงได้นี่คือลืมถามไปจักวันมันถึงได้เอานางวางกันเลย
ประมาณสิบ
อันนี้โอ้
สิบห้าวันเราจะปาดหน้า
สิบห้าวันสิบห้าวันเราจะกวาด
กว่าเขาว่ากวาดคือไม่ได้ใจขี่ข้างบนใช่ไหม
ครับมัน
ใช่เอาแต่ขี้มัน
อ่าแล้วแสดงว่าตัวมันอยู่ข้างใน
อืม
ใช่
ใช่ไหมอ๋อนี่ตัวมันอยู่ข้างในไอ้ตัวนี้เราก็ทำเป็นร่อนเนาะมันร่อนเมื่อกี้
นี่ตัว
ใช่
ไอ้ตัวไส้เดือนจะตกมาก็มาใส่คืน
อัน ใช่ค่ะอันนี้ก็
ใช่
อ๋อ
เพิ่งจะจะลงวันที่เจ็ดยังไม่ถึงสิบห้าวันเลย
เจ็ด เจ็ดสิบห้าวันแสดงว่าสิบห้าวันมันกินไอ้กินขี้งัวก็กินไอ้กากไอ้ลำไอ้ไม่ใช่ ก้อนเฮ็ดมดใช่ไหม
ก้อนก้อนเห็ดเก่าใช่
ค่ะ มันมันจะกินได้ประมาณสามสี่นิ้วอะค่ะ
สามสี่นิ้ว
เวลาเราปาดเราก็จะเหลือประมาณครึ่งกะละมังแล้วที่หลังเราก็ปาดใหม่อีก
อ๋อ
เราก็ถึงจะเก็บตัวเป็นประมาณยี่สิบห้าวันเราถึงจะเก็บหมดทั้งกะละมัง
อ๋อสักสิบห้าวันแล้วก็ออกทีนึง
ใช่
อืม
อีกสิบห้าวันออกทีนึงประมาณเนี่ยประมาณอ๋อมันก็จะหมดแล้วตัวเนี่ยก็เออ
อีกใช่ใช่ประมาณนั้น
ตัวมันขยายเพิ่มไหมเออปริมาณใช่ไหม
เพิ่มเพิ่มเพิ่มเยอะมากตอนนั้นอาจารย์มาเห็นไหมมีอยู่แค่กระจ๋อยเดียวตรงนั้น
เออน่าสนใจ เออ ใช่ใช่ใช่มันมีสอง
อืม
เดี๋ยวนี้มีทั้งคอนโดทั้งอะไรเงี้ย
พันใช่ไหม โอเคแสดงว่าเรา
เป็นสายพันธุ์เอเชียบ้านเรา
เป็นสาย สามารถเลี้ยงได้
ใช่
อืม
อากาศเดี๋ยวอากาศตอนนี้นะเขาวันนี้ที่อะไรนะสิบ
สอง
สิบสองตุลาหกสามตอนนี้ฝน
ค่ะ
มันมีปัญหาต่อ ความชื้นฝนหรือ พอตอนนั้นมันร้อนมันแบบไหนมันดีกว่ากัน
มันทนทุกสภาพอากาศ
หมายถึงว่าถ้า เอฟ ซี เราจะไปซื้อไปเลี้ยงเออตอนไหนมันควรจะเหมาะเลี้ยงเนาะมันตายหรือจะแก้ไขยังไงถ้าเกิดมันมีเราต้องดูแลระวังยังไงไหมถ้าว่าเจ้าเสเดือนถ้าเอาไปเลี้ยง
อืม
ต้องฉีดยาต้องอะไรยังไงกันไหม
ไม่รดน้
หรือไม่ถึงก็
ไม่มี
ำรดน้ำสามสี่
รดน้ำไม่ชุ่ม
สามสี่วันรดน้ำ
ครับ
ต้องรดน้ำ
อืม
ค่ะ
แบบนี้ตลอดใช่ไหมอืม
ใช่ค่ะ
ครับ
แต่ไม่ถึงก็ชื้นนะ
ถ้าถ้าแห้งแล้วมันจะไม่กินแล้วมันจะไม่กินแล้วมันตัวมันก็จะค่อยๆตายลงถ้า
อืม
bedding ของเราแห้ง
อืม
ค่ะ
อืม
ก็แค่นั้น
เพราะว่า เพราะว่าไส้เดือนเราไม่มีฟัน ใช่ไหม
มันกินตรงไหน
นะ อืมมันมันจะดูด
มันจะดูดดูดดูดเอาถ้า
ฮะ
ดูด
ไม่มีความชื้นมันก็ดูดไม่ได้
อืมไม่มีความชื้นมันดูดไม่ได้
แล้วมันกินขี่ยังไง
มันก็ดูด
งับ
มันมันฮุบเอาแล้วมันก็ดูดจุ๊บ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 อย่างเงี้ย
อ๋อเหรอ
ดูดดูดเละ เหมือนเหมือนใบไม้แห้งที่มันผุแล้วนะมันจะกินนะ
อ๋อ อ่า
กินได้
มันมีปากเป็นไง
มันก็ดูดดูดเหมือนปลิงเนี่ย
มันดูดเหมือนปลิงอะค่ะ
นี่อ๋อโอ
ค่ะ
อืมมันเป็นสัตว์
เคครับ อ่าตอนนี้เราก็มาดูตอนนี้เราส่วนอันนี้เพิ่งสร้างคอกใหม่เนาะ
ครับ
ใช่ค่ะแล้วมันจะง่ายต่อมือใหม่ที่แบบว่าไม่มีพื้นที่เลี้ยงอยู่หลังบ้านสักห้ากะละมังเอาไปใช้เอง
อ่า อืม
อืม
อย่างเงี้ยค่ะ
อืมถ้ากระยกกระมังนี่ขายเท่าไหร่
กะละมังเนี้ยเราใส่ bedding สิบกิโลแล้วก็ตัวตัวตัวไส้เดือนอ่ะสองสองขีดครึ่ง
bedding คือขี้งัวกับอ่ากากเออขี้เลื่อย
ก้อนเห็ดเก่า
ก้อนเห็ดเก่า
ก้อนเห็ดเก่าๆผสมกัน
ค่ะ
อ่าแล้วก็ขี้งัว
ตัวไส้เดือน
ครึ่งกิโล
ค่ะ
ตัว
ครึ่งกิโล
เอ้ย
ไส้เดือน
ตัว
ไส้เดือนใช่ไหม
ตัวไส้เดือนสองขีดครึ่ง
ประมาณนี้
ใช่
สองจุดห้า
สองขีด ประมาณนี้นะโอเค
อืม
แล้วก็สิบห้าวันไส้เดือนจะลูกมันจะขึ้นมาเป็นเท่าตัวไหม ถึงครึ่งกิโลไหม
คือขึ้นมาประมาณยี่สิบเปอร์เซ็นต์ค่ะ
ต้องต้องสองเดือนแล้ว อืม
อ๋อ
ใช่
ประมาณก็สามขีดนะเต็มที่มันก็
ค่ะ
สามถึงสี่ถ้าถ้าเราเลี้ยงดีๆ
เนาะ เนาะประมาณ
ขยาย
ก็
เท่าตัว
ไวมาก
ก็ถ้าขายนี่ก็สี่กะละมังสี่กะละมังก็พันห้า
อืม พอถึงอันนี้กระมังเท่าไหร่นะ สามร้อย สามสามสี่สิบสองประมาณสามร้อยห้าสิบ
เฮ้ยได้ไหมพี่ศักดิ์ใช่ปะ
ไม่ สามร้อยห้าสิบ
ไม่ใช่ สามร้อยห้าสิบ
สามร้อยห้าสิบสี่กระมังกับพันห้า
ใช่ไหม
ใช่เจ็ดสองสิบสี่เออประมาณพันเจ็ดอ่าสามร้อยเจ็ดสิบห้าบาท
อืม
อือฮึ
ใช่ไหมหลักการ
ประมาณนั้น ครับ
ใช่ไหมแต่นี่เขาก็ไปเพิ่มอ่าอะไรนะไปเพิ่ม
ประมาณนั้น
ก็ไปดูรดน้ำเอง
ไปดูรดน้ำเอง
ค่ะ
เนาะก็ขูดตัวนี้ไป พอสักสิบห้าวันแล้วก็ขูดเฉพาะข้างบนไปใส่ปุ๋ยใส่
ครับใส่
ใช่
ต้นไม้ใช่ไหมใช่
ต้นไม้
ใช่ใช่
เนาะโอ้ดี
ใช่
ง่ายมาก
อันนี้เป็นอะไรนะเป็น ก็เรียกถ้าจะเลี้ยงมือใหม่ไปง่ายๆ
ใช่คนสำหรับคนไม่มีพื้นที่
เราอันนี้ อืมพูด
อืม
ไม่ต้องสร้าง
ไอเดียนะ
ค่ะ
ใหญ่ประมาณเนี้ย
อันนี้อันนี้ก็ไป ง่ายๆแล้วก็สามารถจะดูแลตลอดก็ แต่มันยากไอ้ตรงนี้เด้ <laughs> ไอ้ขี้เฮ็ดเก่าอ่ะไอ้ขี้เฮ็ดเก่าอ่ะ
ไม่เป็นไรเรามีแต่ขี้วัวก็ได้
เราถ้า ถ้าเกิดไม่มีมันจะมันจะได้ไหม
ได้ค่ะ
ได้ใช้ขี้งัวอย่างเดียวก็ได้
ก็ใช้แต่ขี้วัวอย่างเดียวก็ได้
แช่น้ำไว้สี่คืน
ใช่
เอาน้ำออก
เอาน้ำออกแล้วก็
แล้วก็ผสม
ใช่
แล้วก็ให้กิน
ค่ะ
เนี่ย
ใช่
น่าสนใจเว้ย ถ้าบ้านไหนมีหมาเนี่ยหมามันจะจะคุยไหมคงจะลุยเนาะต้องเอะแอบ
ชอบนอน
ฮะ
เนี่ยชอบไปแอบนอนอยู่ในเบด
นะ
จะนุ
อยู่ในอยู่ในอันที่เก็บออกอ่ะ
ดูก็
มันเย็นๆเนาะ
มันเย็นมันชอบ
เนาะ
แล้วก็เนี่ยเขาจะอาบน้ำเบิร์มที
อ่า
น้ำน้ำหมักมูลไส้เดือนเนี่ยให้อาบ
แล้ว น้ำน้ำมามูลไส้เดือนอ่ะให้อาบก็จะไม่ค่อยมีรังแค
จริงอ่ะ
ใช่ค่ะ
โอ้โหคือ
เดี๋ยววันนี้จะให้ไปฟรีไปไปใช้กับหมาอาจารย์ด้วยทดลอง
เอาอะไรนะเอาน้ำหมักเนี่ย
<laughs> น้ำหมักเวิร์มที
อ๋อโอเค
คนก็อาบได้นะอาจารย์
คนอาบได้จักรแล้ไม่เหม็น
อืมเดี๋ยวจะไปดูกัน
<laughs> จัดการแบคทีเรียในร่างกาย
อ่ะ สรุปว่าอันนี้นะครับอ่ามาดูไกลๆครับมาโค้ดอันนี้ถ้าเกิดเราจะ เอาไปอะไรไปต่อยอดไปทำมาซื้อมูลไส้เดือนเราก็อันนี้ก็แต่ถ้าไม่ต้องซื้อเราสามารถทำอันนี้ไปไปต่อยอดซื้อแบบนี้เลยใช่ไหมสามร้อยเจ็ดสิบห้าบาท
ค่ะ
ครับ
ถูกไหมสี่กระมังกับพันห้า
ค่ะ
ถูกถูกเนาะ ถูกไหม
ไม่รู้ยังไม่ได้
อืม
นี่นี่
หาร
ถ้ามารับเองนะแต่แต่ถ้าอยู่ทางไกลเนี่ยก็ต้องซื้อ
ครับ
ก็
เป็น ไปไปทำกำมังเอาเอง
ซื้อเป็นกิโลซื้อซื้อแค่ตัวแล้วไป
ทำกระมัง แล้ว
ครับ
ทำกระมังเอง
ซื้อกระมังซื้อตัวไปแล้ว
ใช่
กำมัง
แล้วส่งไปมันตายไหมเนี่ย
ไม่ตายค่ะเรามีวิธีส่ง
ไม่จ่าย มันมีวิธี
นะ
เรามีวิธีส่ง
สองวันถึง
ลำปางลำปางเราก็ส่งมาแล้ว
นี่
ใช่
ลำปางเชียงใหม่อย่างเงี้ย
ใส่แพ็คใส่ช่องฟิตเนี่ย
ไม่ไม่
มันเย็นมันไม่ตายเนี่ย
เราใส่ถุงผ้าค่ะ
ถุงผ้า
ก็ใส่กล่องธรรมดาไป
แล้วก็ใส่กล่องเคอรี่ธรรมดา
เนี่ยใส่ถุงผ้า
ค่ะ ไม่ได้เจาะไม่ได้เจาะรูให้หายใจด้วย
อ่าใส่ถุงผ้า
เพราะว่ามันเดี๋ยวมันก็หายใจเพราะมันเป็นถุงผ้ามันโปร่ง
อ่าแล้วก็ให้มันชื้นๆหน่อยเนาะ
ใช่เราก็เอา bedding ใส่เข้าไปด้วยหนึ่งกิโลแล้วก็ใส่ bedding ไปสามกิโล
อ่าแล้วก็บอก แพ็กเกจอะไรว่าจะต้องไปเพิ่มอะไรยังไงยังไงหรือบอกหรือเขารู้แล้ว
เขารู้เพราะว่าเขาเป็นเขาส่วนใหญ่เขาเป็นคนคนเคยเลี้ยงเขาจะสั่ง
เขารู้เขาเคยเลี้ยง มืออาชีพ
อ๋อ
เพิ่มอย่างเงี้ย
แต่ถ้าทำสลักไปหน่อยก็ได้เผื่อบางคนมือใหม่
ค่ะ
เนาะเผื่อมือใหม่ครับ
ใช่
อืม
ค่ะ
อยากจะทำยังไงเออหนูได้ไอ้นี่มาทำไงต่อยอดก็น่าจะเขียน
เขาก็จะแชทมาคุยกับเราเรื่อยๆเป็นลูกค้าอย่างเงี้ยค่ะ
เออ มีเบอร์เบอร์อะไรเบอร์อะไรบอก
ก็
เอฟ ซี หน่อย
ศูนย์แปดสามค่ะหนึ่งสองเจ็ดหนึ่งสองเก้าสามค่ะ
ที่เกศลินฟาร์มชื่อเกตอันนี้ชื่อเกศลินชื่อ
เกษรินค่ะ ชื่ออันนี้ชื่อเล่นชื่อหมี
ชื่อเอ้ยหมี <laughs> ชื่ออะไรนะประกอบ
ชื่อสัตว์ใช่
ตั้งชื่อใหม่หมด <laughs> ลูกศิษย์ครับรุ่นไหนรุ่นสองรุ่นสาม
อืม
รุ่นสี่รุ่นห้า
รุ่นไหน
รู้จักรุ่นไหน
ไม่อาจารย์สอนตั้งแต่มต้นเลยนะ
เนี่ย
ตั้งแต่มมมสองอ่ะ ตั้งแต่มสองอ่ะ
โอเคครับลืมไปแล้ว
เดี๋ยวนี้อายุตั้งสี่สิบแล้ว
คือตอนนี้อาจารย์ก็เปลี่ยนไป
ครู ครูก็เพิ่งสามสิบห้า
อาจารย์
ครับ
อาจารย์เป็นเป็นผอแล้ว
เอออาจารย์เป็นผอแล้ว
ทำไมรู้
อืม
อุ้
ดูจากไหนแค่
ก็ติดติดตามครับ
ย
ถามจริง
อาจารย์
ติดตามติดตาม
ติดตามติดตาม
เนี่ย รู้อีกแล้วทำไมรู้ไวเลยเจ้าของไม่รู้ตัวเองนะ
อืม
นี่ครับสมมติเราอยากจะซื้อแต่หานะครับก็เอาไอ้ตัวนี้ไปแพ็คไปวางเรียงไว้ที่นี่แล้วก็สักสิบห้าวันตอนนี้เจ็ดวันอีกเจ็ดวันก็มากรอบเอาไปใส่ต้นไม้เลย โอเคเนาะประมาณนั้นเนาะ
ค่ะ
เนาะถ้ายก
แต่กระมังนี่ต้องเจาะรูให้ระบายน้ำด้วยนะคะ
เพราะว่าเวลารดน้ำมันไหน
เวลารดน้ำมันก็จะระบายออก
เนาะ
อืม
มันไม่ได้ผสม
ฝนตกใส่ไม่มีคนตกใส่อยู่ใต้ชายคาเนาะ
ต้องเอาเอาไว้ใต้ใต้ในที่ร่มไม่มี
เอาไว้ที่
ใต้ที่ลม
แดดไม่มีฝนค่ะ
ใต้ที่ลมไม่มีแดด เออเอาขี้ไก่ได้ไหม
ได้ค่ะแต่อย่าเยอะ
ได้แต่ต้องหมักนานหน่อย นั่นผมหมักไว้เหมือนกัน
มัก
ต้องหมัก
ต้องหมักอย่าให้เพียวๆเพราะว่าเพราะว่ามัน
แก๊สมันเยอะ
แก๊สมันเยอะแล้วไส้เดือนจะตายมันจะร้อน
มันจะทำ
อืม
มันร้อนเนี่ยตัว
มันเกิดการหมัก
ตัวไส้เดือนจะขาดเลย
ใช่ค่ะตัวไส้เดือนจะขาดเป็นท่อนๆเลย
มันมีกรดเยอะอะต้อง
ควรจะเอาขี้งัวมากกว่า
อืมต้องให้ pH
ใช่ค่ะ
โอเค
อยู่ต่ำๆ
โอเคครับอ่ะก็สนใจก็มาซื้อกันเด้อ
วันนี้เราก็จะมีผลิตภัณฑ์ใหม่เพิ่มขึ้นอีกเราทดลองแล้ว
คือ คือ
ดีมาก
น้ำหมัก
โอเคครับติดตามคลิปต่อไปครับที่สามครับไปครับติดตามได้ครับ